สวัสดีครับ ก็ต้อมอยากจะมาฝากเชิญชวนนะครับ ให้ทุกคนนะครับบ้านต้อม ธนภณหรือบ้านโตโต้ธนเดชนะครับ วันที่ 10 ที่จะถึงนี้นะครับที่วัดโพนะครับที่อยู่ติดกับสนามหลวงนะครับ เป็นการแสดงแสงสีเสียง ซึ่งเป็นการแสดงลิเกในเรื่องพิเศษคือเรื่องพระนเรศวรมหาราชนะครับ ซึ่งต้อมรับบทเป็นองค์ดำแล้วก็โตโต้รับบทเป็นองค์ขาวนะครับ การแสดงนี้จะไม่เหมือนการแสดงลิเกปกติทั่วไปนะครับ จะเป็นการแสดงแบบเหมือนละครพันทาง ยังไงอยากให้ไปเชียร์อยากให้ไปดู เพราะว่า มันเป็นงานค่อนข้างใหญ่อยู่เหมือนกันนะครับ แล้วก็ ทางผู้ใหญ่นะครับ ซึ่งไว้วางใจติดต่อประสานงานต้อมกับโตโต้มาเลยว่าคิวได้ไหมพอคิวได้ปุ๊บเขาเลยวางบทให้รับบทนำเลยครับ กับบทองค์ดำองค์ขาวคือพระนเรศวรแล้วก็องค์ขาวน้องชาย ยังไงฝากให้ทุกคนนะครับ ช่วยไปเชียร์ด้วยนะครับสำหรับงานวันที่ 10 ธันวานี้นะครับฝากด้วยนะครับ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ